กลับมาฮัลโหลกลับมากันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กันในเกม Unturned นะครับ หันหายกันไปนาน ไปติดเกมอาม่า บ้า บ้าเล่นเลย ตอนนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟ DD เก้า เซิร์ฟโปรดผมเลยครับ อือหือ ตอนนี้ก็รอห้าคนนะ คือ ช่วงนี้ไม่ค่อยเอาคลิปลงฮะ ก็นานๆทีจะมาลง โอเค นะครับ <coughs> ปรับภาพ อืม แต่สวยจริงปรับแบบนี้ แสบตา แสบตามาก คนก็เยอะอยู่นะ เจ็ดคน แต่ คนไทยครับ คนไทยครับ เอฟ หนึ่ง เออ เด็กไทยอะ มือเรืองแสงโคตรเท่อะ เซิร์ฟนี้มันเปลี่ยนมุมมองไม่ได้อะ เนี่ย กด C รัวๆเลย ของผมมันกด C เปลี่ยนมุมมองอะ ถ้าเป็นปกติก็จะกด H นะ แต่ผมกด H มันจะเป็นใช้ท่า โอเค เออ นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรอ่ะ ก็รอ รอเล่นไป เหลือสองคนเอง เร็วๆที่กินน้ำโค้กเหรอ เดี๋ยววันไหนสอนนี่นี่ว่ะ เทคนิคในการเล่น Unturned นะ แบบพื้นฐานปุ่มอะไรพวกนี้ บางคน บางคนยังไม่รู้เลยนะแบบ ยังไงแบบ เนี่ย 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 ทำไม เนี่ย อยู่ดีๆของหล่นนะ ปกติคนเล่นเขาจะลากปุ๊บนะครับ แต่นี่คือกดปุ่มเดียวปุ๊บหล่นแบบนี้ เราจะมาสอนว่าทำไงนะ เนี่ย อย่างจะเก่งแล้วก็กดจึ๊บเนี่ย เข้ามือเฉยเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาสอนกันในคลิปต่อไปนะครับ อืม สองคน อ่ะ เหลือคนเดียวละ คนไทยโปรเยอะ นี่ แต่เดม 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 จะเริ่มแล้ว จะเริ่มแล้ว ห้าสี่สาม สอง หนึ่งศูนย์ โอเค โอเคมาครับเกิดบ้านน้ำตาล โชคดีหรือโชคร้าย โอ้โห เอ็ม สี่ ถือว่าดีอะดีดีเปิดมาค่อนข้างดี หาที่แต่งปืนก่อนเพราะปืนมันดีดมากแล้ว วับ นี่ยาใหญ่ นี่โชคดีจริงตานี้ ขอร้อยนัด ขอกระสุน ขอกระสุน นั่นไงยิงกันละ เออ ยาเล็กยาน้อยเก็บเก็บไปฮะ เออนี่ไง แมปนี้กระสุนหายากฮะ โอ้ยใครเดินใครเดิน ตายไป โอ้โหเอ้ากดผิดไปกดปั๊มยาใหญ่ชิบหายแล้วเปลือง โอ้โหแม็ก เดี๋ยวสอนเนี่ยวิธีการกลับเป็นไงจัดของกับกับสิ่งของรีโหลด ทิ้ง ที่จับดีกว่า โอ้ยายายา ไม่เอา เข้าโรงพยาบาลดีกว่า <laughs> ไม่ได้ตายนะเข้าไปหายา ยาแดงเก็บไว้ โอ้อะไรอะไรอะไรโอ้ยาแดง วิเชีย ตกใจ โอ้โห ลำลุยลำลุย อู้นั่นไงนั่นไงเออ โอ้โหไม่น่าเลย มองไม่เห็นอ่ะ อืมได้ที่สามก็ดีนะดีดีดี ยังดีอยู่ยังดี ใครเจอก็ทักทายกันได้นะครับ เซิร์ฟ DD เก้านี่นี่ เซิร์ฟโปร ดาบผมมีอยู่ลายเดียว แต่ซื้อลายดาบดีกว่าเออเท่เท่ นี่นี่นี่เออ อืมไม่แน่ใจเห็นกันหรือเปล่านะ จะ ต้องดู โอ้โห โคตรจน เดี๋ยวเติม หรือไม่เติม นี่ ขายของอยู่ ยังไม่มีใครมาซื้อเลย นะฮะ ลายดาบเนี่ย ต้องไปดูที่หน้าร้านค้าเกม เออ มันจะมีขายพวก skin ปืนนะ ของเกมเลย เนี่ย ซื้อตรงนี้ ใครจะซื้อกุญแจ ซื้อ skin ปืนนะ ซื้อตรงนี้เอาฮะ เนี่ย อืม แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีลายเท่ๆอะ ลายคาตาน่า เนี่ย เท่ ลายมันก็มาใหม่เรื่อยๆนะ เนี่ย ลายน่าเท่จริง มันลินจา แต่เราไม่เอาอะ เราใช้อันนี้เนี่ย เขาคุยอะไรกัน ไปดูดิ ไปดูดิ ชนะแล้วคนนี้ มีโปรอะ อืม อาจจะโปรอะเพราะ ต้องดูก่อนว่าใครยิง เห็นไหมไอคนที่มันยิงผมตายตอนแรกอะ มันวิ่งมายิงเลยนั่นอะ หรือว่ามันเห็นหมวกไฟผมว่า <laughs> อันตรายหมวกไฟเลย เจอฮันนี่ ดีดีดี โอ้โห เห็นแล้วหดหูเลย ยาก็ไม่มีอะ วิ่งเข้าโรงพยาบาลกันเลยตอนนี้ อุ้ยโยจ้าได้ เปลืองกระสุนไหมเนี่ย ฮัลโหล แม็กไม่มีเลย ผมจะไม่ค่อยถอนแม็กจากปืนนะ มันเสียเวลาแล้วอาจจะโดนยิงหลังได้ โอ้โดนยิง โอ้โห ปืนไม่มี ไปดีกว่าฮะ ไปธนาคารดีกว่า น่าจะมีของเยอะ ถ่ายมาแปดนาทีแล้ว เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้ว เล่นตอนนี้จบก่อน แต่น่าจะจบเร็วนะ เพราะ โปรแกรมผมมันถ่ายได้แค่สิบนาที นี่ขนาดของแท้นั่นแหละ เดี๋ยวต้องลองปรับเวลาดูว่ามันจะถ่ายได้ถึงสามสิบนาทีหรือเปล่า โอ้ตัวอะไร ตกใจตู้เย็น เป็นคนตกใจง่าย ตก ทุยตกใจง่ายอะ อืม ใครขับรถมาน่ะ เนี่ย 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 เวลา เวลาผมเล่นแล้วผมได้ยินเสียงแบบนี้อ่ะ แล้วมันก็หาผมโปรยอ่ะ Fuck โอ้เสีย ชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไง ชิบหาย ชิบหายแล้ว ช่วยด้วย ติดอยู่ในตู้ช่วยด้วยช่วยด้วย เออเราเก็บปืนเลยเนี่ยช่วยด้วย เออผมว่ามันเปิดมายิงนะ ใครก็ได้เปิดประตูให้หน่อยช่วยด้วย เออฮะผมโดนแล้วเนี่ยไม่น่าเลย ชิบหายแล้วแล้วจะไปยังไงเนี่ย จบคลิปละบายครับอ๋อ หรือว่าถ่ายได้อีกอ่ะถ่ายอีกดีกว่านะ <laughs> เฮ้ยของแท้มันไอ้นี่มันถ่ายได้ไม่จำกัด เออ รถขัง ไม่ เราถ่ายคลิปลง YouTube อย่าทำแล้วเลย นะหนทางสู่ความร่ำรวย <laughs> โอ้ยโดนขังเลยเนี่ยแล้วก็ต้องรอหมอกบีบมา เออทำไงดีเนี่ย เมื่อกี้เปิดประตูแล้วไอ้ออกไม่ทันเลย เออ โอ้โห กูจะออกยังไงวะเนี่ย เออแล้วทำไงล่ะ อ่ะ ไม่ไม่ทัน ออกไปก็ตายแล้ว รู้แบบนี้วิ่งไปอ่ะวิ่งชาร์จเลย ออกไม่ทันนะ นอกจากเราจะเดินทะลุกำแพง <coughs> ทะลุไม่ได้ Help somebody somebody help อืม ไม่บิดเลยครับ เออออกไปได้อะ แต่ถ้ามองถ้าหมอกมันบีบมาตรงธนาคารผมก็รอดอยู่คนเดียวเลยเอาจริง ค่อนข้างมีกำลังใจในการชีวิตผมถอนแม็กปืนหน่อยไม่มีอะไรทำ โดนขังจนได้อะเฮ้ยเกรียนแบบนี้มันก็มีเหรอวะ เฮ้ยมันจะโกงเกินนะ เออ โอเคได้แม็กอะ มา ถ้าเปิดผมยิงอ่ะ
เอ้ยมามามาโซนสี่มาโซนสี่ วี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 ใช้แสงอยู่ข้างบน สาม นี่ใช้แสงอยู่สาม
เปิดมามันจะมองไม่เห็นผมหรือเปล่า รอแป๊บ รอแป๊บนะ อ่ะ เย่
โซนสี่
ไม่มีมีดอะ ทิ้งมีดไปแล้ว มือมันต่อยไม่ได้ เติมนี้ ไอ้นั่นเข้าไปข้างในแล้วน่ะ เฮ้ย เราว่าเราหนีดีกว่า เออ เออ เนี่ย อู้หู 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 เฮ้ย เราชั่วมากเลยนะ โอ้โห ชั่วชั่วเลย โอ้ รู้สึกเหมือนตัวเองชั่วมากอะ โอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย ทำไมตัวเองชั่วขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ย เก็บมีดเอาไว้เลย เออ เป็นไงล่ะ เราจะไม่เข้าธนาคารแล้ว โอ้เกิดไหนวะเนี่ย โอ้ สกา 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 เก็บ เก็บ โอ้ยาใหญ่ โอ้ โชคดี โชคดี แสงมันช่างจ้าซะเหลือเกิน จ้าจนแหลกเลยอะ ปิด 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 โอ้ย มือสั่น มือสั่น ตัวอะไรดำๆวะน่ะ โอ้ย มันมาแล้ว โอ้ย เกมนี้ไม่จำเป็นต้องเล็งปืนนะ แบบคุณไม่ต้องเล็งคุณก็ยิงคนตายได้ แต่เล็งแบบนี้แทบไม่ต้องนะ ตายแล้ว โอ้ย โดนด้วยว่ะ กระสุนมันย้อยอะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ยาเยอะ ยาเยอะ เก็บมาทำไมทิ้งไป
หมดหมดหมด
ยายายา เก็บ เก็บ
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่
ไอ้ที่จับเก็บ
ส
สกาวจริงเล่นไม่เป็นอ่ะ อ๋อ ปืนนั่น
คนไทยอีของเพื่อน
เออ อ่ะ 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 มาโผล่มา เอาตาย
ไปดูให้เพื่อนหน่อยดิ
ชิบหายละ สี่คูณร้อย ปืนขอปืนกลๆน่ะ โอ้โห โอ้โห แม่งเอาไปเกลี้ยง
ยูวีอยู่กับพี่นะ
โอ้ย ปืนเรามันไม่รู้อ่ะ เออ ยิงไม่ตายอ่ะ เออ จบคลิปดีกว่า สิบห้านาทีละ เออ ไปละ